ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาดูนะครับ ต้นอโกนิมานะครับ ไม้มงคลนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ต้นแรกที่ผมจะให้ดูนี่คือ พาลำรวยครับ ที่จริงใบเขาจะออกสีชมพูเต็มนี่นะครับ เต็มใบเลยนะครับ เราจะมีขอบเขียวน้อยเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาน่ะ จะเอาไปไว้ในร่มหรือว่ากลางแจ้งนะครับ ตอนนี้คือของผมนี่คือมันอยู่ในร่มครับมันก็เลยออกเขียวเยอะหน่อยครับ ที่จริงชมพูตัวนี้เขาจะเต็มใบเลยนะครับ ขอบเขาจะไม่แค่ขอบเขียวนะครับ ก้านเขาจะขาวครับ อัญมณีขาวครับ ใบเขาก็จะขาวๆลายๆนะครับ ตรงก้านเขาจะออกเขียวนะครับเนาะ บางคนซับสมนึกว่าเป็นซุปเปอร์ไวท์นะครับ ถ้ามันบางทีตัวเขียวมันจะหายเยอะครับ มันจะออกขาวเยอะนะครับเนาะ บางอันจะไม่ค่อยลายครับ แต่ว่าต้นนี้นี่คือผมนี่คือมัน มีลายครับเลยพอง่ายครับ มันจะเป็นอัญมณีขาวครับ นะครับ ตัวนี้คือมันคล้ายกันครับ มันเป็นซุปเปอร์ไวท์ครับ มันจะขาวเยอะกว่าครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ลวดลายจะไม่ค่อยมีครับ บางทีนี่ถ้าใบใหญ่นี่มันจะเป็นใบขาวเลยนะครับ ขอบเขียวจะมีน้อยครับ เห็นความแตกต่างนะครับ สวยไปคนละแบบนะครับ ตัวนี้ครับมันเป็นลูกไม้ครับ ผมก็เลยบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นกำไลทองหรือว่าอย่างสักอย่างนี่ครับ ถึงแม้จะบ่แดงแต่ก็สวยแหมแบมนะครับ เขาจะขาวอมชมพูเยอะนะครับ จะด่างเขียวนิดหน่อยครับ ฟอร์มก็สวยครับต้นนี้ครับ ตัวนี้คือแนวหวานนะครับนักไข่ชอบครับ อัญมณีสามสีครับบางคนเรียกว่าสามกษัตริย์ครับ หรือว่ามันจะเป็นอัญมณีด่างครับ มันมีหลายชื่อนะครับเนาะ มันก็จะมีสีขาวชมพูครับเขียวครับ แนวหวานๆครับ ราคากับบัวแรงนะครับตัวนี้ครับ ราคากับหลักสิบนะครับหลักสิบหลักร้อยต้นๆครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวเด่นของอาโกนิมานะครับแก้วกาญจนาครับ สุขสมใจปองครับ บางคนนี่เลี้ยงแดงเก็บทั้งใบนะครับจะเงางามสวยมากครับ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ พอเลยครับเสียกับต้นใบของเขานี่จะบอกแตกต่างกับรถเสียผมกับสีแดงครับ ต้นนี้สวยงามมากครับ น่าสะสมครับ ต้นนี้ครับ ท้องเต็มบ้านครับ ใบเขาจะเป็นลายแดงครับแดงกลางๆครับป้าปลายครับใบจะเงางามครับ ก้านเขาจะขาวครับตัวนี้ใบเขาจะใหญ่ครับ แต่ใบนี้จะดูบ่ค่อยหนาตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ รับเงินรับทองครับ บางต้นก็สีชมพูเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้แต้มบ่ค่อยเยอะตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนะครับที่มันแต้มเยอะๆนะครับ ตัวเดียวกันครับ บางต้นก็จะมีจุดแดงชมพูเยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสะสมครับเขาเรียกว่าข้ามคูนครับ ถ้าเลี้ยงดีๆนี่เขาก็จะอมแดงเยอะกว่านะครับ เขาจะแดงเข้มเลยครับแดงแป๊ดเลยครับ ตัวนี้คืออัญมณีแดงครับ ตัวนี้จะออกแดงเยอะหน่อยครับ สวยนะครับถึงแม้จะเป็นไม้สายเก่าครับแต่ก็ยังดูดีอยู่ครับ ตัวนี้ก็ต้นเดียวกันนะครับอัญมณีแดงครับ ตัวนี้จะลายเยอะน้อยครับสวยงามครับ ตัวนี้เขา ชมพูนะครับเขาจื่อประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดครับ เพชรชมพูอย่างสักอย่างครับ ตัวนี้งาช้างแดงครับใกล้ๆกับผาลำโรยครับที่จริงผาลำโรยนี่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี่มันจะประมาณนี้ครับแต่ออกเป็นสีชมพูครับแต่ถ้าเป็นงาช้างแดงนี่เขาจะออกแดงนี่นะครับ แต่กระบอกเหมือนกับ สุขสมใจปองนั่นแดงครับ ตัวนี้ก็ก้านขาวนะครับ ตัวนี้ก็อัญมณีครับ มันเป็น super red นะครับเนาะตัวนี้ super red แสดงว่าแดงมากครับ ตัวนี้ครับแสงเงินแสงทองชมพูครับ สยามโอโรราครับ มันจะมีส้มเห็นนะครับ มันมีส้มแดงชมพูครับ ครับตระกูลแสงเงินแสงทองครับ นี่ก็เป็นสีแดงนะครับแสงเงินแสงทองครับ เขาว่าถ้าได้เลี้ยงที่มัน อยู่แสงแดดได้ประมาณหนึ่งครับใบเขาจะแดงเยอะกว่านี้นะครับเพราะตัวนี้เป็นแสงเงินแสงทองมันเป็น ตัวกายนะครับเขาว่าครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเกานี่มันจะแดงไม่ค่อยเยอะครับ ตัวนี้จะสวยกว่าเยอะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรัพย์มงคลครับ เขาจะออกลายแดงเยอะครับถ้าเขาได้ อยู่ในแสลมใต้แสลมครับ 50% ครับ แต่ของผมนี่มันได้แดดเยอะเกินครับน้ำก็เลยเขียวไปน้อยครับ ที่จริงมันต้องแดงเหมือนใบเนี่ยครับ นี่ครับถ้าแดงแบบนี้ครับเรื่องใต้แสลมครับ 60% ครับ นี่ก็ต้นเดียวกันครับ ทรัพย์มงคล ใบเขาจะแดงยิ่งกว่านี้ครับ แล้วก็จะสวยงามมากครับ พวกนี้จะเป็นอโกนิมาเรียกอีกอย่างคือแก้วกาญจนานะครับ พวกนี้จะเป็นไม้มงคลครับปลูกแล้วมีแต่มงคลนะครับ แล้วแต่คนชอบครับส่วนมากพวกนี้เขาจะตั้งชื่อให้เป็นมงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหมต้นครับผมลืมครับผมเพาะเอาไว้ครับมันเป็น โคตรเศรษฐีครับ โคตรเศรษฐีครับ ผมพ่อเอาไว้ก็เยอะเหมือนกันครับ ก้านเขาจะขาวนะครับเนาะ ถ้าเป็นทรงภูมิมันจะสวยงามครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ